พันพื้นทุกโมง เห็นเดินมาเดินไปเดินไปเดินมาไม่เห็นได้ชิบรอบเดี๋ยวพันพื้น ก็หนุ่ยเดินเลยเพื่อเขาชวนให้หนุ่ยกินมั่งเลยกับข้าวที่บ้านเหมือนมันไม่ร้อยหรอก ถึงหนุ่ยเดินป้านนั่งเป็นชิบรอบไปเขาก็ไม่ชวนนะคะมึงก็นั่งกินกันจ้อย ของน่ากินอย่างเว ของอร่อยอย่างเว หนุ่ยเดินเป็นชิบรอบไปก็ไม่ชวนนะคะมึงก็เห็นเนี่ยเขาหนังแหล่อยู่นี่ก็เขาไม่เรียกแม่เลยล่ะเอาถึงเขาไม่ชวน เอา เดินมาเดินไปนี่เบื่อเขาตักเขาได้ชวนกินได้กินมันนะเนอะไปกินข้าวบ้านไปกินข้าวบ้านก็ได้ ไปเดินมาเดินให้เขาชวน ถึงเขาไม่ชวนนะ ไปกินข้าวบ้านไป เดินให้เขาชวน แจดลุกมึงกูแหละแต่อีชวนนะคำก็ไม่มีน้ำใจนะคนไทย กินข้าวบ้านก็ได้